เราไปชมกันเลยค่ะว่าเล่มนี้มีอะไรกันบ้างไปค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะแต่วันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าวันนี้บีมจะไม่ได้มารีวิวตัวรถแต่ว่าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัวนี่เลยคู่มือการใช้รถ อีซูซุของเรานั่นเองอันนี้จะเป็นคู่มือนะคะของรถลูกค้าบีมเองที่รอพร้อมส่งมอบค่ะทีนี้ทำไมบีมอยากจะให้ความสนใจกับตัวคู่มือนี้เนื่องจากว่าบีมต้องบอกตรงๆเลยว่าบีมเป็นคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะมาเป็นเซลล์อีซูซุใช่ไหมคะคู่มือรถพวกนี้บีมไม่เคยเปิดอ่านเลยเซลล์ให้อะไรมาบีมก็ไม่เคยเปิดดูเลยก็ยัดไว้อยู่ในรถอย่างนั้นเลยค่ะจะมาเปิดอีกทีนึงก็คือการต่อภาษีเท่านั้นเองเพราะว่าอันนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยจะได้รับทั้งสิทธิประโยชน์แล้วก็คู่มือการดูแลรถของลูกค้าด้วยสำหรับพี่ๆท่านไหนอะค่ะที่อาจจะเป็นรถคันแรกหรือว่าเป็นรถที่ใช้มาแล้วหลายคันยังไม่เคยใช้ในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลเลยเรามาดูกันค่ะว่ารถอีซูซุเราดียังไงแล้วก็การบริการดูแลรักษารวมทั้งศูนย์บริการของเราก็ดูแลลูกค้าได้อย่างชัดเจนไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะเราไปชมกันเลยค่ะว่าเล่มนี้มีอะไรกันบ้างไปค่ะอันดับแรกค่ะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือของรถอีซูซุตามที่บีมพูดไปนะคะทีนี้เดี๋ยวบีมจะมาเปิดดูว่าคู่มือเนี้ยเขาให้อะไรกับเรามาบ้างโอเคมาเลยอันนี้จะเป็นเอกสารทั้งหมดนะคะที่อยู่ในเล่มนะคะ อันดับแรกเลยที่บีมอะค่ะอยากจะให้ลูกค้าดูก็คือตรงส่วนนี้จะเป็นเบอร์โทรในส่วนของตัวเซลล์เองก็คือบีมนะคะอันนี้บีมอะค่ะจะใส่ให้กับลูกค้าด้วยเพราะว่าจะไม่ใช่แค่ลูกค้าที่อยู่จังหวัดนนทบุรีศูนย์ที่บีมอยู่อาจจะเป็นลูกค้าจังหวัดอื่นก็ตามค่ะที่ซื้อรถกับบีมเพราะว่าของบีมเนี่ยส่งรถทุกที่ทั่วประเทศหมดเลยแม้กระทั่งต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ดูแลลูกค้าด้วยสิ่งที่สำคัญนะคะที่บีมอยากจะให้ความสนใจก็คือเบอร์ติดต่อเซลล์เวลาติดต่อเกิดปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าจะได้มาดูในส่วนของคู่มือนี้ได้แต่ทีนี้ยังไม่พอค่ะศูนย์อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ของเราเนี่ยรวมทั้งเมโทรของสาขาอื่นด้วยเขาก็จะมีในส่วนของตัวนี้มาอ่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะลูกค้าติดต่อศูนย์บริการแล้วก็เป็นเบอร์ติดต่อในส่วนของตัวผู้จัดการแล้วก็ทางฝ่ายขายทั้งหมดเลยจากกระดาษอันนี้นะคะลูกค้าติดต่อได้ทุกศูนย์บริการเลยแล้วก็อีซูซุของเราค่ะลูกค้าเข้าได้ทุกศูนย์ลูกค้าคำถามที่บีมพบบ่อยมากเลยว่าศูนย์อีซูซุเราเนี่ยเข้าได้ทุกที่ไหมบีมบอกเลยว่าเข้าได้ทุกที่ค่ะไม่ใช่แค่ dealer ใด dealer หนึ่งเท่านั้นนะคะแต่เข้าได้ทั่วประเทศเลยค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวบีมขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อนนะ ค่ะอันนี้จะเป็นสามสิ่งที่อยู่ในเล่มดำอันนี้นะคะเดี๋ยวบีมขออนุญาตกับทางเล่มใหญ่อันนี้เลยเพราะว่าลูกค้าหลายคนเลยที่ไม่ได้เปิดดูในส่วนของเล่มนี้บีมอยากจะบอกนะคะว่าในส่วนของเล่มนี้มี ข้อมูลมากมายให้กับลูกค้า แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหา รวมทั้งการใช้งานคำแนะนำและการแจ้งเตือนนะคะ รวมทั้งสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มีในรถ Isuzu ด้วย อย่างที่บีมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปอะค่ะ ลูกค้าบางท่านอาจจะเป็นรถคันแรกวัยรุ่นสร้างตัวแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าอุ๊ยสัญลักษณ์ที่ขึ้นมาอันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์อะไร คือเราอาจจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น หรือว่ารู้ในส่วนของสัญลักษณ์ของตัวรถที่เกิดขึ้นนะคะ เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ รวมทั้งพี่ผู้หญิงนะคะ ที่อาจจะเพิ่งขับรถเกียร์กระบะในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้ค่ะ อาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้กับพี่ๆ อาจจะขับรถเล็กมาหรือว่าอะไรอย่างนี้ บีมก็เลยอยากจะแนะนำตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรายการไฟแจ้งเตือนกับตัวรถนะคะ ทั้งหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ด้วยนะคะ สัญลักษณ์อันนี้ค่ะของ Isuzu เราก็จะมีแจ้งเตือนอยู่สี่สี แต่ว่าบีมขอแจ้งสีหลักๆเลยค่ะพี่ สี่สีนี้ก็จะมีสีเขียว สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน ในส่วนของสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นสีของตัวไฟสูงเท่านั้น แต่สีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยจะมีแจ้งเตือนในหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ทั้งหมดอ่าทีนี้ในส่วนของสีเขียวอะค่ะ เหมือนไฟจราจรเลยค่ะพี่ เพราะว่าในส่วนของสีเขียวเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนในการเปิดใช้งาน อย่างเช่นนะคะบีมอธิบายง่ายๆคือไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟหรี่เป็นต้นแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟสีเหลืองค่ะ ไฟสีเหลืองเนี้ยจะเป็นไฟการแจ้งเตือนให้กับลูกค้านะคะ ข้อควรระวังนะคะ ให้กับลูกค้าอย่างเช่นค่ะอ่าเรามาดูกันเลย ในส่วนของไฟเตือนกรองน้ำมันในส่วนของไฟเตือนกรองดักน้ำ ไฟเตือนของตัวตรวจสอบระบบเกียร์ รวมทั้งนะคะ ไฟเตือนหลักก็ตาม ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ที่เป็นสีเหลืองขึ้นมานะคะ คู่มือนี้จะมีวิธีการแก้ไขปัญหากับลูกค้าด้วย รวมทั้งข้อแนะนำแต่ทีนี้ไฟที่สำคัญเลยคือไฟสีแดงค่ะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่บีมจะย้ำกับลูกค้าทุกครั้งเวลาที่บีมจะส่งมอบรถนะคะ ไฟเตือนสีแดงเนี่ยเป็นการแจ้งเตือนอันตรายที่เกิดขึ้นกับตัวรถเราค่ะ ไฟเตือนสีแดงเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนให้กับลูกค้าอย่างเช่นง่ายๆเนี่ยค่ะ ลูกค้าไม่ได้คาด belt ไฟก็จะขึ้นเป็นสีแดงกระพริบแล้วก็มีเสียงร้องตืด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 การปิดประตูไม่สนิทก็ตามค่ะ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงด้วย แต่ทีนี้ไฟสีแดงค่ะ ไม่ใช่มีแค่นั้น เป็นการแจ้งเตือนกับตัวรถของลูกค้าเองด้วยนะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวบีมจะเปิดให้ดูอ่าเรามาดูเลย เดี๋ยวบีมขอเลือกเป็นความร้อนในส่วนของตัวรถนะคะอ่าเรามาถึงหน้า สี่ถึงห้าสิบเก้า กันแล้วค่ะ เขาจะมีทั้งคำเตือน ข้อควรระวัง แล้วก็คำแนะนำให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของคำเตือนเขาจะแจ้งเลยว่าน้ำมันหล่อเย็นเครื่องยนต์ยังคงมีความร้อนสูง ห้ามเปิดหม้อน้ำออก อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะ เพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ในส่วนของด้านนี้ อาจจะจอดรถปุ๊บเปิดเลยโอ้ไม่ได้นะคะพี่ไฟลวกเลยนะ เป็นแผลเป็นเลยนะ ทีนี้ปุ๊บในส่วนของข้อควรระวังอะค่ะ เขาจะแจ้งกับลูกค้าเลยว่า ถ้าท่านขับรถต่อไปโดยไฟเตือนเครื่องยนต์เนี่ยมีความร้อนสูงเกินนะคะ มันจะทำให้เครื่องยนต์นะคะภายในรถเนี่ยอาจติดตายได้ ก็คือในส่วนของตัวอะไหล่เครื่องยนต์อาจจะมีปัญหานะคะ อันนี้บีมไม่แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าถ้าขึ้นไฟโชว์แค่ไม่ต้องขีดสุดนะคะ แค่รู้สึกว่ามันมากเกินกว่าปกติบีมแนะนำให้ลูกค้าค่ะ หาที่จอดข้างทางแล้วก็อย่าลืมเปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะ เพราะว่าอันตรายนะ อ่าถัดมาด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ เขาจะมีเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็การดำเนินการแก้ไขต่างๆ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ ถัดมาบีมขอแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นสิทธิประโยชน์และเรื่องน่ารู้สำหรับตัวรถ Isuzu นะคะหกเหตุผลดีๆที่คุณควรให้เราช่วยดูแลรถของคุณค่ะอ่าอันดับแรกเลยของเราเนี่ยมีส่วนลดการบริการเช็คระยะให้กับลูกค้าด้วยนะคะ รวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องรอนานค่ะ มีความมั่นคงเนื่องจากช่าง Isuzu เนี่ยมีรับประกันงานซ่อมอยู่ที่ หก เดือนหรือ หมื่นกิโลเลยนะคะ ในส่วนของตัวการถ่ายน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยของเราก็จะไม่ได้แพงค่ะ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์รับประกัน Isuzu ของเราจะรับประกันอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะคะพี่ในส่วนของอะไหล่อะค่ะของเราก็จะเป็นอะไหล่คุณภาพสูงและก็รับประกันในส่วนของอะไหล่ด้วยนะคะ ทีนี้ถัดมา ของเราอะค่ะเขาจะมีการให้คูปองในส่วนของตัวรถกระบะนะคะแปดร้อยบาทอยู่ห้าใบรวมจำนวนประมาณ สี่พัน บาทค่ะพี่แต่ตอนนี้มันจะเป็นในยุคของอิเล็กทรอนิกส์แหละทุกคนเนี่ยใช้โทรศัพท์กันอยู่แล้วคูปองนี้จะอยู่ในมือถือของลูกค้าทันทีค่ะเนื่องจากของเรามีแอปในส่วนของ My Isuzu เข้ามาดูแลให้กับลูกค้าแล้วนะคะแล้วก็แอปนี้มีข้อดียังไงเดี๋ยวบีมาค่ะจะพาดูอีกทีนึงเนาะอ่ะแล้วก็ของตัวคูปองนี้บีมบอกเลยนะคะว่าสมมติว่าภรรยาเป็นคนซื้อสามีจะเอาเข้าศูนย์บริการได้ไหมอันนี้เข้าได้นะคะเป็นใครก็ได้ที่สามารถเข้าศูนย์บริการนะคะเพราะว่าคูปองนี้เขาจะอ้างอิงจากเลขตัวเครื่องตัวถังของลูกค้าเลยค่ะจะไม่สามารถไปใช้กับรถของคนอื่นได้นะคะโอเค ในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นของเราเนี่ยราคานะคะไม่ได้สูงเลยของตัวน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก บาทเท่านั้นค่ะพี่แต่ถ้าพี่บางท่านเนี่ยอาจจะเติมกึ่งเนี่ยก็อยู่ เก้าร้อยสามสิบแปด บาทเท่านั้นเหมือนกันค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอีซูซุของเราอะค่ะสามารถเช็คในส่วนของค่าอะไหล่ได้ด้วยอ่าพี่ดูกันเลยในส่วนของไส้กรองอากาศเนี่ยน้ำมันเครื่องอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะพี่หรือว่าถ้าลูกค้าท่านอื่นเนี่ยอยากจะทราบในส่วนของอะไหล่ชิ้นต่างๆของ Isuzu ก็ตามที่ไม่ได้มีอยู่ตรงนี้ก็สามารถสแกนจากตรงนี้ได้เลยนะคะเราก็จะมี คิว อาร์ Code สแกนให้ลูกค้าสอบถามในส่วนของอะไหล่ Isuzu ด้วยเช่นกันค่ะ ถัดมาเลยบีมขอข้ามมาเป็นหน้านี้นะคะเนื่องจากหน้านี้จะเป็นรายการการบำรุงรักษารถของลูกค้าอ่าทีเนี้ยอันเนี้ยดียังไงเดี๋ยวบีมจะพามาดูคร่าวๆนะคะของเราเนี่ย Isuzu D-Max เราจะมีคูปองให้กับลูกค้าตั้งแต่หมื่นโลถึง ห้าหมื่น โลเลยทีเนี้ยลูกค้าบางท่านก็ เคยแจ้งกับบีมนะคะซื้อรถกับศูนย์อื่นหรือว่า dealer อื่นเนี่ยเขาก็สอบถามบีมมาว่าเออพี่ไม่เคยเห็นใครอธิบายแบบนี้เลยบีมบอกเลยว่าอันเนี้ยบีมอยากอธิบายให้กับลูกค้าทุกคนที่มาออกรถกับบีมเนื่องจากว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยสำคัญแล้วการบำรุงรักษาสำคัญไม่น้อยกว่าเลยค่ะพี่เรามาดูกันเลยของหมื่นโลเนี่ยไอจุดที่เป็นจุด dot แบบนี้นะคะพี่คือการที่เราจะต้องเข้าบำรุงรักษาก็คือการถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองแล้วสามเหลี่ยมอันนี้คืออะไรน้องบีมสามเหลี่ยมอันนี้ค่ะเราก็มาดูเลยเป็นไส้กรองอากาศอ่าไส้กรองอากาศอันนี้ค่ะเขายังจะไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าทันทีเบื้องต้นเนี่ยทางพี่ๆช่างเนี่ยค่ะเขาจะตรวจเช็คและประเมินให้กับลูกค้าก่อนอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยรถลูกค้าบางท่านนะคะยังไม่ครบหมื่นโลเลยแต่ว่าหกเดือนถึงก่อนเนื่องจากไม่ค่อยได้ใช้รถทีนี้ในส่วนของไส้กรองอากาศเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสกปรกสักเท่าไหร่ทางพี่ๆช่างเนี่ยเขาอาจจะเป่าทำความสะอาดให้กับลูกค้าก่อนโดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนให้ทันทีเนาะเนื่องจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปด้วยแต่ถ้าสมมติว่าพี่บอกว่าอุ้ยบีมพี่ไม่สบายใจเลยมันร้อยกว่าบาทเองพี่อยากเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนได้พี่สามารถแจ้งกับทางพี่ศูนย์บริการได้เลยว่าพี่อยากจะเปลี่ยนในส่วนตรงนี้ทีนี้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะของเราไม่แพงเลย อีซูซุรับประกันค่าใช้จ่ายจริงๆของลูกค้าเนี่ยในส่วนของหมื่นโลแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทคร่าวๆนะคะพี่เรามีคูปองส่วนลดไปแปดร้อยเรามีคูปองส่วนลดไปแปดร้อยบาทหนึ่งใบทีนี้รวมแวตนู่นนั่นนี่และค่าใช้จ่ายลูกค้าจะอยู่ประมาณแปดร้อยสามสิบกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะพี่ถ่ายน้ำมันเครื่องหมื่นโลนะแล้วหมื่นโลเนี่ยจนถึง ห้าหมื่น โลเนี่ยลูกค้าก็ได้คูปองไปเลยแปดร้อยบาททีนี้ ของรถเราอะค่ะค่าใช้จ่ายจะแพงมากที่สุดในส่วนของ สี่หมื่น โลกับ แปดหมื่น โล เนื่องจากว่า สี่หมื่น โลกับ แปดหมื่น โลเนี่ยจะมีการบำรุงรักษาทุกอย่างอย่างเช่นนะคะจะมีการบำรุงรักษาหลาย อ่ะจะมีการบำรุงรักษาหลายอย่างให้กับรถลูกค้าอย่างเช่นนะคะมีการถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยถ่ายปกติอยู่แล้วแต่ว่าจะมีการตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกคลัตช์น้ำมันเกียร์นะคะรวมทั้งไส้กรองอากาศเนี่ยจะเปลี่ยนทันทีใน rate ของ สี่หมื่น โลหรือ แปดหมื่น โลนะคะรวมทั้งอันเนี้ยไส้กรองน้ำมันเครื่องก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นความรู้คร่าวๆกับลูกค้าแต่ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยลูกค้าสามารถเช็คจากแอป My ISUZU ได้เช่นกันนะคะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละหมื่นโลเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะถัดมาหน้านี้ค่ะเขาก็จะพูดถึงในส่วนของแอป My ISUZU เลยข้อดีของแอปนี้เราสามารถนัดวันเข้าศูนย์บริการได้ด้วยนะคะจากแอป My ISUZU เลยเนื่องจากแอปนี้ค่ะเขาจะอ้างอิงจากเลขตัวรถตัวถังของลูกค้านะคะการบำรุงรักษาต่างๆเนี่ยข้อมูลจากที่ลูกค้าเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นข้อมูลเป็นรถของฉันทันทีสมมติลูกค้าออกรุ่นเป็น Space Cab S เขาก็จะขึ้นมาเลยว่ารถ Space Cab S รุ่นนี้รุ่นนี้อ่าชื่อของลูกค้าเป็นท่านนี้ท่านนี้นะคะคูปองเขาก็จะอยู่ในแอปนี้เช่นกันตามที่บีมบอกการบำรุงรักษาลูกค้าสามารถติ๊กเข้าไปตรงนี้ได้เลย มันจะขึ้นข้อมูลมาเลยว่าลูกค้าอยากเข้าศูนย์บริการที่ไหน และเราก็สามารถนัดหมายหรือว่าโทร มีจะมี contact ติดต่อทั้งศูนย์บริการและก็ฝ่ายขายกับลูกค้าด้วย ซึ่งสะดวกมากๆเลยนะคะในการตรวจสอบนัดหมายเนี่ยการเช็คค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็สามารถเช็คจากแอปนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นสมุดรับประกันนะคะที่ของตัวรถลูกค้า ทีนี้สมุดรับประกันอันนี้ก็เวลาลูกค้าเข้าศูนย์บริการลูกค้าก็สามารถให้ทางพี่ช่างได้เลยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าเขาจะเป็นยังไง หน้าตาสมุดรับประกันจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เขาจะเป็นแบบฟอร์มให้กับลูกค้าเนาะ อ้างอิงตัวเครื่องตัวถัง แล้วก็ข้อมูลลูกค้าจากหน้าหนังสือเล่มนี้เนาะ ทีนี้หน้าแรกเขาก็จะมีข้อมูลลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าอันนี้บีมยังไม่ได้เขียนชื่อลูกค้าไปเนาะ เพราะว่ากำลังรอส่งมอบอยู่นะคะ เขาจะอ้างอิงมาให้เลย อย่างเช่นตัวรถเนี่ยรับประกัน สาม ปีหรือแสนโล แล้วแบตเตอรี่ล่ะน้องบีมรับประกันเท่าไหร่ แบตเตอรี่ของเราอะค่ะ เขาก็จะเขียนแจ้งเตือนแบบนี้คร่าวๆกับลูกค้าเลยคือ รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะพี่ รายละเอียดตรงนี้เขาก็จะมีรายละเอียดให้กับลูกค้าด้วยในส่วนของการรับประกันทั้งหมดนะคะ นอกเหนือจากตัวรถที่เราจะต้องให้ความสำคัญแล้วนะคะ คู่มือในการใช้รถอย่างที่บีมบอกว่าก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะพี่ ลูกค้านะคะจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายตามที่บีมแจ้งไปกับรถ อีซูซุของเรา รถ อีซูซุของเราค่ะ รองรับศูนย์บริการให้กับลูกค้าทั่วประเทศมากกว่า สามร้อย แห่งนะคะ รวมทั้งศูนย์บริการด้วยค่ะ ในส่วนของคู่มือนะคะของรถ อีซูซุเราค่ะ มีความสำคัญไม่แพ้กันกับตัวรถตามที่บีมบอกไปเลยค่ะ ขอฝากคลิปนี้นะคะ ข้อมูลความรู้ให้กับลูกค้าทุกๆท่านที่ไม่เคยเปิดดูเล่มดำเจ้าตัวนี้เลยบีมบอกเลยนะคะว่าตัวนี้สำคัญจริงๆค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าบีมจะรีวิวหรือว่าให้คำแนะนำในส่วนของตัวรถ อีซูซุหรือการใช้งานต่างๆนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามบีมไว้ด้วยนะคะ ที่ช่องของบีมช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ของเพจบีมค่ะ จะชื่อว่าเพจบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ ส่วนเบอร์โทรของบีมค่ะจะเป็นเบอร์ใหม่นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม นะคะ เบอร์นี้ขึ้นไลน์เลยค่ะ แอดไลน์มาสอบถามข้อมูล หรือรายละเอียดเพิ่มเติมกับบีมได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ